ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังความเป็นมาเรื่องราวตอนที่สิบสี่ สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบสี่ ตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องกรรมกรรมบทสิบกับศีลห้าควบกัน เพราะว่าข้อห้ามเหมือนกัน ข้อที่ศีลข้อที่ที่ตอนที่สิบสี่นี้ขอพูดถึงข้อที่สองของศีลและกรรมบทสิบ กรรมบทสิบก็เป็นข้อที่สอง ศีลห้าก็เป็นข้อที่สอง ที่นี้กล่าวว่าอทินนาทานาเวรมณี ที่แปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นจากการถือเอาทรัพย์สินของคนอื่น ที่เขาไม่ให้เราโดยชอบธรรม แต่ก่อนที่จะอธิบายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็เตือนใจกันไว้ก่อน รายการนี้เป็นรายการหนีนรก คำว่านรกมีจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง พระพุทธเจ้าทรงยืนยันมาอาตมาก็ขอยืนยันด้วย ถ้าถามไม่เห็นไหมบอกว่าเห็นแล้ว เคยไปไหมสมัยที่มีสมัยที่มีชีวิตอยู่นี่ต้องตอบว่าเคยไปแล้ว เคยไปมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ตายไปแล้วกลับฟื้น หลังจากนั้นก็ไปได้ตามปกติ จะไปเมื่อไรก็ไปได้เป็นอย่างนี้ทุกคน อย่างท่านพลโทสมานวีระวัทยะท่านก็เช่นเดียวกัน ท่านตายไปเมื่อสมัยเป็นร้อยโท กลับมาแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวในแดนนั้นได้ได้เป็นปกติเพราะเป็นแดนที่เคยไปแล้ว เมื่อท่านตายเมื่อเป็นร้อยโทท่านกลับฟื้นเขากลับมาส่ง แดนที่ไปก็คือแดนนรกเหมือนกัน เมื่อกลับมาแล้วต่อไปก็ได้โอกาสท่านให้โอกาสจะไปเมื่อไรก็ไปได้ จึงขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดนรกสวรรค์มีจริง ถ้าถามว่าเอาตัวเข้ายันไม่กลัวใครเขาว่าหรือ ก็ต้องตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกนินทาเลยไม่มี ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก พระพุทธเจ้าเองยังถูกนินทา อาตมาเป็นสาวกรุ่นจิ๋วของพระองค์ทำไมจะไม่ถูกนินทา เวลานี้คำนินทาคำติเตียนก็เกลื่อนโลก เต็มโลกไปหมดไม่เห็นหนักใจอะไร จะนินทาสักเท่าไรก็ตามก็แก่ลงไปทุกวัน เมื่อใครก็สรรเสริญยังไงก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันนินทาก็แก่สรรเสริญก็แก่ ฉะนั้นคำนินทาและสรรเสริญทั้งสองประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำ ว่าจงอย่าถือเอาเลยทั้งสองอย่าง ใครเขานินทามาก็ส่งคืนกลับเข้าไป ไม่ใช่นินทาต่อนะ ลองลองดูนิด สะกิดดูหน่อย ก็เร่าร้อน บางท่านก็ดี พอถูกย้อนเข้านิดกลายเป็นพระอรหันต์ไปเลย ที่ว่าเป็นพระอรหันต์นั้นไม่ใช่อาตมาทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์นะ ท่านกลับ พูดบอกว่าท่านไม่สนใจกับคำนินทาว่าร้ายอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณท่าน และขอสรรเสริญในความดีของท่าน แต่เราทำอย่างนั้นเต็มใจทำหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า ลองทำดู เห็นท่านส่งมามากๆลองส่งกลับไปนิดหนึ่ง ดูที่ว่าจะเดือดร้อนไหม สำหรับอาตมาเองไม่เดือดร้อน เพราะถูกนินทาไม่ใช่แต่ลับหลังข้างหน้านี่ก็ยังถูกว่าถูกกล่าวเป็นปกติ เรื่องความอกตัญญูไม่รู้คุณคนของคนที่มีกิเลส ก็ย่อมมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา ในการนินทาและสรรเสริญจึงไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าตายชาตินี้แล้วจะไปไหน แก่ขนาดนี้แล้วยังไงไงก็ต้องตาย ฉะนั้นเมื่อเมื่อเราจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย หากำแพงมากั้นอบายภูมิไว้ก่อนดีกว่า คือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ยอมรับนับถือท่าน เฉพาะฆราวาสเอาศีลห้าเป็นกำแพงกั้นเขาไว้อบายภูมิจะมาไม่ถึง บาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตบอกว่าจะตามให้ลงโทษเราไม่ได้เลยเอาแค่นี้ก็ดีแล้ว ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังรายการนี้ ถ้าต้องการหนีบาปก็หนึ่งอย่าลืมความตาย รายการที่สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ รายการที่สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วก็ทรงไว้จนกว่าจะตายตายเมื่อไรไปสวรรค์ไปพรหมนั้นดีไม่ดีก็ไปนิพพาน ตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องศีลและกรรมบทสิบข้อที่สอง ท่านบอกว่าจงงดเว้นจากการลักขโมยหรือยื้อแย่งหรือคดโกงหรือทรัพย์ในทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของเรา เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่ากันในชาติปัจจุบัน ไม่ว่าใครทั้งหมดคนก็ดีสัตว์ก็ดี คำว่าสัตว์หมายถึงสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังรับรักทรัพย์สินของตนเหมือนกัน เคยเห็นสุนัขเป็นกินอาหาร ถ้ามีตัวอื่นเข้ามาแย่งมันสู้ใจขาด สู้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้เพราะว่าชีวิตจะทรงอยู่ได้เพราะอาหารเป็นปัจจัย ถ้าขาดอาหารได้อย่างหนึ่งความตายก็เข้ามาถึงเร็ว ความจริงยังไงไงก็ต้องตาย แต่ก็ไม่มีใครอยากจะตาย หากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายเว้นจากศีลเว้นไม่ละเมิดศีลข้อนี้ ต่างคนต่างยึดถือทรัพย์สินของตนเป็นสิ่งสำคัญ ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามาได้เองโดยชอบธรรม ไม่ยื้อแย่งไม่คดโกงไม่หลอกลวง ในทรัพย์สินของบุคคลอื่นใด โลกก็จะมีแต่ความสุข สุขไปด้านหนึ่ง ความจริงเรื่องทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ว่าคนที่จะรักษาศีลข้อนี้หรือกำหนดกรรมบทข้อนี้ได้ ก็ต้องมีอารมณ์ใจเหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่แถมนิดหนึ่ง อารมณ์ใจข้อที่หนึ่งคือเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ข้อที่สองนี่ก็มีเมตตาความรัก กรุณาความสงสารเป็นธรรมะเข้าประจำใจ แถมอีกอันหนึ่งคือสันโดษ ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามาได้โดยชอบธรรม คือว่าทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดเราไม่สนใจ อาจจะชอบใจบ้างอาจจะอยากได้บ้างอย่างเขา แต่ไม่ไม่อยากจะคิดลักไม่อยากจะขโมยไม่อยากจะคดโกง ต้องการจะหามาเองโดยชอบธรรมตามที่ความสามารถจะพึงหาได้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายด้วยคนทั้งโลก รักษาศีลข้อนี้ไว้ได้โลกจะรวยมาก คนเราก็จะรวยมากขึ้น ท่านถามว่าจะรวยยังไง เวลาที่พูดนี้เขาบอกเศรษฐกิจตกสะเก็ด คำว่าเศรษฐกิจตกสะเก็ดทุกคนก็บ่นกันย่ำแย่พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นว่าค้าขายไม่ได้ ชาวเกษตรทั้งหลายก็บอกว่าแย่แล้ว ของได้มากขายไม่มีราคา บางรายของไม่ได้ที่กับร้ายหนักเข้าไปอีก ทำนาข้าวก็เสียทำไร่พืชไร่ก็เสีย แล้วถ้าแถมต่อไปภาษีก็ขึ้นราคาสำหรับภาษีนี่พระไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าไม่มีไม่มีภาระไม่มีเงินจะเสียภาษีกับเขา มีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยญาติโยมพุทธบริษัทเลี้ยง ในเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทท่านแย่พระก็เลยแย่ไปด้วย ตามที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ว่านงท่านว่า ถ้าชาวบ้านเขาจนพระกับหมาก็ตายก่อน ไปถามท่านเข้าถามทำไมเป็นอย่างนั้นขอรับหลวงพ่อ ท่านบอกว่าในเมื่อชาวบ้านเขากินไม่อิ่มจะเอาข้าวที่ไหนมาใส่บาตร จะเอาข้าวที่ไหนไปให้หมาอันนี้จริงของท่าน ถ้าทุกคนเว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ตามที่กล่าวมาแล้วว่าตำรวจก็ไม่ต้องมี ในอำเภอผู้ว่าพิพากษาอัยการเรือนจำไม่ต้องมีทั้งหมด การรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเพราะทรัพย์สินก็ไม่มี เวลานี้สงครามเกิดขึ้นทั้งโลก แต่ไม่ใช่สงครามโลกนะ มีประเทศไหนบ้างที่บอกว่าไม่มีสงคราม อาจจะมีบ้างแต่ไม่กี่ประเทศนัก แต่ละประเทศต่างคนต่างรบกันภายในประเทศ บางรายออกมารบนอกประเทศก็มี ที่รบกันอย่างนี้เพราะอาศัยความโลภเป็นสำคัญ อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนเป็นสำคัญ จึงทำอย่างนั้น ในการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันใช้อะไรบ้างใช้อาวุธใช้คนใช้อาหาร ใช้เบี้ยเลี้ยงใช้อุปกรณ์การต่างๆกระสุนแต่ละนัดบรรดาท่านพุทธบริษัทกระสุนปืนนะแต่ละนัดราคาเท่าไหร่ ลูกระเบิดแต่ละลูกราคาเท่าไหร่ ชีวิตของคนแต่ละคนราคาเท่าไหร่ รวมความว่าทรัพย์สินต้องเสียหายเพราะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นสำคัญ นี่จุดหนึ่ง เรื่องของประเทศเรื่องใหญ่มาก ถ้ามาเรื่องส่วนตัวบุคคล ถ้าการลักการขโมยกันไม่มีการปล้นสะดมไม่มีการโกงไม่มีเป็นต้น เอาง่ายๆว่าถ้าขโมยไม่มี ถ้าขโมยไม่มีนี่ค่าใช้จ่ายในบ้านน้อยลงไปมาก รายการแรกบ้านไม่ต้องทำแข็งแรงมั่นคงนัก แค่บังแดดบังฝนได้เท่านี้ก็พอ รายการที่สอง ไม่ต้องใช้เงินซื้อกุญแจ ประตูก็ไม่ต้องทำแข็งแรงกุญแจแต่ละดอกก็ไม่ต้องมี กุญแจแต่ละดอกที่ทำมันได้ต้องใช้เงิน บ้านแต่ละหลังที่ทำแข็งแรงเพิ่มเงินขึ้นไปมาก แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็อุปกรณ์ต่างๆก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีการระแวดระวังนอนหลับแบบสบายคนก็มีประสาทดีมีอารมณ์เป็นความสุข อารมณ์ใจมีความสุขปัญญาก็มีเมื่อใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิด ใจเย็นเพราะหนึ่งไม่ฆ่ากันตามศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ฆ่ากันไม่ประทุษร้ายกัน ไม่ลักไม่ต้องระมัดระวังของไม่มีการลักไม่มีการขโมยกัน อย่างนี้ทุกคนมีอารมณ์ใจเป็นสุข ถ้าถามว่าจะรวยได้ยังไงก็ลองคิดดู ถ้ามีการลักมีการขโมยกันเป็นปกติ เจ้าของบ้านก็ต้องเฝ้าทรัพย์ต้องระวังทรัพย์ประสาทก็มึน ร่างกายก็เพลีย ให้ร่างกายเพลียลงไปนี่การงานก็ลดตัวลง มันสมองไม่ดีปัญญาที่หาทรัพย์สินก็น้อยลง การคล่องตัวก็มีน้อยไปอันนี้อาจจะเห็นยาก เอากันง่ายๆถ้าบ้านไม่ต้องปลูกแข็งแรงนักเพราะไม่มีขโมย ค่าใช้จ่ายลดลงไปเท่าไหร่ สมมติว่าถ้าบ้านไม่ต้องมีกุญแจ ลูกกุญแจดอกหนึ่งเวลานี้สิบบาทซื้อไม่ได้แล้ว สมมติว่าคุณลูกกุญแจดอกละสิบบาท เวลานี้มีคนห้าสิบสองล้านคน ถ้าคิดว่ามีบ้านสักสิบล้านหลัง หลังหนึ่งใช้กุญแจหนึ่งดอก สิบดอกละสิบบาทสิบล้านหลังนี่เข้าไปร้อยล้านแล้ว ต้องเสียหายเปล่าๆแล้วก็งบประมาณเจ้าหน้าที่งบประมาณผู้ควบคุมงบประมาณที่พิพากษาอัยการ ศาลต่างๆที่ต้องสูญเสียไปมันเท่าไหร่ ถ้ารักษาศีลข้อนี้ได้ประเทศชาติจะเจริญมาก มีความสุขมากรัฐบาลก็มีความเยือกเย็นใจ มีรัฐบาลก็ได้ไม่มีรัฐบาลก็ได้ เพราะคนไม่คิดฆ่ากันไม่คิดลักไม่ขโมยกัน เราก็จะมีแต่ความสุข ไม่ต้องหาใครเข้ามาตัดสิน การเป็นถ้อยร้อยความสู้คดีในโรงศาล นั่นมันหมายถึงความ บรรลัยแห่งทรัพย์สินไม่เกิดขึ้น ต้องจ่ายเงินจ่ายทองเสียเวลาการงาน และคดีจะแพ้ชนะแล้วก็ยังไม่รู้ถ้าแพ้ก็แย่ใหญ่ ถ้าชนะได้มาก็ไม่คุ้มค่าแห่งการเป็นความ เงินอาจจะได้มาคุ้มค่าแต่เวลาที่เสียไปบรรดาท่านพุทธบริษัท รวมความว่าศีลข้อที่สองคุ้มครองโลกให้มีความสุขมาก แต่ว่าเราสามารถรักษาศีลข้อนี้ได้ จะไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจ ในเมื่อเขาไว้วางใจเขาก็รักในเรา เขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีมีเมตตา มีคนเป็นคนใจดีมีกรุณาความสงสาร อารมณ์ใจเราก็ชุ่มชื่นใจดีมีแต่ความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินของตน ไม่ต้องการทรัพย์สินของคนอื่นที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม ไปบ้านไหนเขาก็ยินดีรับเราก็มีความสุข เจ้าของบ้านก็มีความสุขแขกผู้ไปหาก็มีความสุข มีแต่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันทรัพย์สินก็ไม่เปลือง นี่เป็นว่าในปัจจุบันก็มีความสุขแล้วที่ที่ท่านบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติ บุคคลที่ทรงศีลได้จะมีความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าไม่มีการลักไม่ขโมยซึ่งกันและกัน ไม่ทุสร้ายซึ่งกันและกันทรัพย์สินก็ไม่หายทรัพย์สินก็ไม่เปลือง ความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ก็มีแก่บุคคลทุกคน ไม่ต้องไปนั่งกลัวโจรแบบในสมัยปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้แม้แต่ในธนาคารเขายังปล้นเลย นั่นมาปล้นกระทั่งบ้านธนาทั้งธนาคาร ขโมยของบ้านผู้พิพากษา ขโมยของบ้านนายตำรวจ ชาวบ้านก็ย่ำแย่แล้ว ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตำหนิทางราชการนะไม่ใช่ตำหนิทางรัฐบาล ไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ต้องการให้มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้น แต่กำลังใจของชาวโลกเต็มด้วยความวิปริต คิดว่าได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาได้แล้วจะมีความสุข แต่ความจริงคนที่ลักขโมยเขากินก็ไม่มีความสุข ต้องนั่งระแวงนอนระแวงอยู่เสมอ ได้ทรัพย์สินเข้ามาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท หาความสุขไม่ได้เกรงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบรู้บ้าง เกรงว่าเจ้าของเขาจะจำได้บ้างเจ้าของเขาจะรู้ตัวบ้าง จะนั่งนอนจะนอนก็สะดุ้งอยู่เสมอ นี่เป็นการที่ไม่มีความสุขเลยการละเมิดศีล ถ้าทรงศีลข้อนี้ได้เราก็ไม่นอนสะดุ้งไม่ต้องเกรงใครก็มาจับมากลุ่ม ก็รวมความแล้วว่าถ้าหากปฏิบัติศีลข้อนี้ได้ในชาติปัจจุบัน ทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น ไม่หนักใจในความเป็นอยู่เพราะไม่เสียเปล่า ไม่เสียเพราะขโมยลักไม่เสียเพราะขโมยปล้นไม่เสียเพราะการถูกโกง ไม่เสียไปเพราะถูกการยักยอก ถ้าเราไม่เสียขนาดนี้การเสียอย่างอื่นก็น้อยเต็มที การจะกินจะใช้นั่นมันเรื่องเล็กๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของธรรมดาธรรมดา เรามีมากกินมากมีน้อยกินน้อยแต่พวกลักพวกขโมยสิ เรามีน้อยแกก็ลักหมดเรามีมากแกก็ลักหมด เรามีมากแกก็โกงหมดเรามีน้อยแกก็โกงหมด ดีไม่ดีแกโกงเลยหมด พวกปล้นจี้บางทีก็ปล้นจี้เลยหมด หมดตัวแล้วอย่าตัวไปเป็นไปเป็นกันเอาค่าไถ่ นั่นหมายความว่าถ้ามีที่ดินที่ทรายอยู่พื้นที่อสังหาริมทรัพย์เคลื่อนที่ไม่ได้ ยังต้องจำนำจำจองแล้วขายรีบเอาเงินไปไถ่กลัวเพื่อนกลัวคนที่ถูกจับไปจะตาย นี่ความเร่าร้อนเพื่อการไม่เคารพสิ่งข้อนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนเคารพสิ่งข้อนี้ก็มีแต่ความสุขนี่ว่ากันด้านปัจจุบัน ถ้าสัมปรายภพบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตายไปแล้วในโลกหน้า คนที่ทรงศีลข้อนี้จะมีอาการเป็นยังไง ก็มาว่ากันถึงกำลังใจก่อนตายก่อน ก่อนที่เราจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจิตของเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มีความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามาได้โดยชอบธรรม คำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่นะ หนังสือท่านเขียนไว้ว่ายินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่ นี่ก็หมายความว่าเราหาของเราได้เท่าไรยินดีเท่านั้นไม่ใช่ไม่หาเลย ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภ ขยันหมั่นเพียรโดยทำไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดยชอบโดยชอบธรรม อย่างนี้ทำได้ไม่มีอะไรเป็นโทษไม่มีอะไรเป็นบาป ในเมื่อท่านนั้นหลายก่อนจะตายกำลังใจเป็นสุขก็หนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ก็ไม่มีอารมณ์สะดุดใจกับใครจิตใจก็ชุ่มชื่น ถ้าทรงความดีสามรายการนี้ได้และเว้นจากการก็ก็เว้นแน่ เว้นจากการละเมิดศีลข้อสามแน่คุณธรรมประเภทนี้ ถ้าจะก่อนจะตายใจยังทรงความเมตตาอยู่เป็นต้น ท่านผู้นั้นตายแล้วในชาตินี้ ชาติต่อไปที่เข้าถึงใหม่ ก็ลงอบายภูมิคือมีนรกเป็นต้นไม่ได้ ลงไม่ได้แน่แต่ขืนลงไปเขาขับตีตายเลย คนนรกเขาไม่ต้องการคนดีเขาต้องการแต่คนเลว ลงนรกไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปเป็นเทวดาหรือพรหม กำลังใจอ่อนก็เป็นเทวดาเข้มแข็งมากหน่อยก็ไปเป็นพรหม ต่อมาถ้าหมดบุญวาสนาบารมีจากการเป็นเทวดาหรือพรหม ไปไหน ลงมาปั๊บก็ยับยั้งอยู่แค่มนุษย์โลกก่อน พอมาถึงมนุษย์โลกความดีสามรายการก็ตามมาด้วย ความดีสามรายการคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินของตนที่หาได้โดยชอบธรรม ไม่คดไม่โกงใครก็ตามมา หนึ่ง เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ทำให้ท่านผู้นั้นเป็นคนสวย มาสวยอีกแล้ว ถ้าอยากไปที่ไหนก็ตาม จะได้รับความเมตตาปราณีจากคนทุกคนในที่ทุกสถาน อย่างที่ก็พูดกันว่าบางคนมีเสน่ห์เหลือเกิน จะไปนั่งที่ไหนจะไปที่ไหนมีคนต้อนรับยินดี จะมีการมีคนเมตตาปราณีเสมอสงเคราะห์เสมอ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะคุณแห่งความดีคือเมตตากรุณาความสงสาร ทั้งสองด้วยการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดกับท่าน และต่อไปนอกจากตัวจัดสวย จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายแล้วทรัพย์สินเย็นเป็นสุข เพราะทรัพย์สินของท่านผู้นั้นอยู่เย็นเป็นสุข คือทรัพย์สินของคนทั้งหลาย ที่มีความดีประเภทนี้จะปลอดภัยสี่ประการ หนึ่ง ทรัพย์สินของท่านจะไม่เสียหายเพราะไฟเผาผลาญ ไฟจะไม่ยอมไหม้ทรัพย์สินของท่านหลายเหล่านั้น เรื่องไฟไหม้นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์หลายวาระ มีโยมท่านหนึ่งมาบอกว่าท่านอยู่ทางด้านตลาดพลูอะไรบางทับบางสแก วัดสแกแล้วมั้งลงสแกสแกแต่มาก็จำไม่ถนัด ท่านมาพูดเสียตกใจ ไฟไหม้หลังที่หนึ่ง บ้านหลังที่หนึ่งบ้านของท่านเป็นหลังที่สอง ไฟไม่ยอมไหม้เปลวไฟพุ่งข้ามหลังคาของท่านไปไหม้หลังที่สาม ขณะที่อยู่ติดติดกันยังไม่ยอมไหม้ไปไหม้หลังที่สาม นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านที่รักษาศีลครบทรงศีลข้อที่สองได้ หรือกรรมบทสิบก็เช่นเดียวกันเหมือนกัน หนึ่งไฟจะไม่ไหม้บ้านของท่าน รายการที่สอง น้ำจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่าน รายการที่สาม ลมจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่าน รายการที่สี่โจรขโมยมองไม่เห็นบ้านท่าน เขามองเห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่อยากจะลักไม่อยากจะขโมย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณความดีแก่ศีลข้อที่สามที่ท่านทรงไว้ได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสีเลนะโภคสัมปทา และท่านที่ทรงศีลข้อที่สองรายการนี้ได้ที่ที่สองนี้ได้นะ ทรัพย์สมบัติที่ท่านจะพึงหามาจะหาได้มีการคล่องตัวมาก ไม่เสียใสไม่ไม่เสียหายด้วยเหตุสามสี่ประการแล้ว การหาทรัพย์สินนี้คล่องตัวมาก จะทำอะไรก็ตามมีมีการทำมาค้าขึ้นอยู่เรื่อย การค้าขายถ้าใครเขาขาดทุนคนประเภทนี้ขาดทุนไม่เป็น มีอย่างเดียวได้กำไรน้อยหรือกำไรมากยังไงยังไงก็มีกำไรกันแน่ จะทำพืชไร่ต่างๆและทำนาก็ตามเสียหายยาก มีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอาตมารู้จักมานาน บ้านนี้ก็มีเรื่องแปลกไม่ขอยกชื่อของท่านมา แต่ท่านมีความเคารพมีความจริงใจอยู่มากขึ้นจะทรัพย์สินจะว่าทรัพย์สินของใครในชาตินี้นะ ทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดท่านไม่แตะต้องจริงๆเรื่องการคดกันโกงมีอย่างเดียวให้ ใครขัดข้องขึ้นมาถ้าไม่เกินวิสัยยืมให้ยืมกู้ให้กู้ กู้ก็ดอกเบี้ยก็เอาไม่แพงดีไม่ดีก็ไม่เอาเลย วัดวาทั้งหลายถ้าทำงานเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยท่านมีเครื่องกระแสไฟฟ้าก็ไปช่วยมีเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วย ตัวเองก็ช่วยตักน้ำช่วยต้มช่วยแกงทำงานทุกอย่าง เป็นที่รักของคนทุกกลุ่ม บ้านนี้แปลก ทำไร่ บางปีชาวบ้านใกล้เคียงและทั้งบริเวณทั้งตำบลและหลายตำบลร่วมกัน เสียหายกันยับเยินข้าวไม่ได้สักต้นหนึ่งผักไม่ได้สักต้นหนึ่ง สัตว์เพลี้ยกินหมด แต่บ้านนี้ก็ต้องมีกำไรปีนั้นก็หลายหมื่น อย่างสมัยเงินแพงๆกว่านี้ค่าเงินสูงกว่านี้ ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบสตางค์หรือห้าสตางค์ เขาเสียหายหมดบ้านนี้มีกำไรสองสามหมื่นบาท ถ้าเขาได้กันบ้านนี้มีกำไรเป็นแสน นี่ผลของการทรงศีลข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทแม้ในชาติปัจจุบัน ยังให้ผลขนาดนี้ชาติต่อไปจะเป็นยังไง จะได้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ทรงไว้ซึ่งความดี ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ต้องการหนีนรก ทุกคนก็พยายามทรงศีลข้อที่สองอีกด้วยอีกข้อหนึ่ง ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องซึ่งไม่เกินวิสัย มองดูเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดเสียแล้วพูดต่อไปก็ไม่ได้ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี